คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระเนตรของพระเจ้าอยู่เหนือผู้ที่ยำเกรงพระองค์เหนือผู้ที่หวังในความรักมั่นคงของพระองค์ โดยพระวจนะของพระเจ้าฟ้าสวรรค์ก็ถูกสร้างขึ้นมากับบริวารทั้งพวงก็ด้วยลมพระโอษฐ์ของพระองค์พระวจนะของพระเจ้าเที่ยงธรรมและพระราชกิจของพระองค์ก็สำเร็จด้วยความซื่อสัตย์พระเนตรของพระเจ้าเห็นคนชอบธรรมและพระกรรณของพระองค์สดับคำอ้อนวอนของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงจัดเตรียมหนทางแห่งความรอดไว้ให้แก่คนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ พระเจ้าทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงอยู่ใกล้ผู้ที่จิตใจฟกช้ำและทรงช่วยผู้ที่จิตใจสำนึกผิด พระเจ้าทรงไถ่ชีวิตผู้รับใช้ของพระองค์ผู้ที่เข้าลี้ภัยในพระองค์ไม่มีสักคนหนึ่งที่จะถูกปรับโทษ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความช่วยเหลือจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งทำให้ข้าพงหลายได้เรียนรู้และเข้าใจในพระมรคาของพระองค์และยังเป็นเหตุให้ข้าพงหลายได้บังเกิดใหม่ในฝ่ายวิญญาณอย่างอัศจรรย์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้านับบัดเสียงร้องกล่าวโทษเมืองไทยและเมืองต่างๆทั่วโลกนั้นดังเหลือเกิน เพราะอำนาจของความบาปได้ทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น และมนุษย์ได้เห็นแก่ตัวเห็นแก่เงินเย่อหยิ่งยโส ชอบด่าว่าไม่เชื่อฟังคำบิดามารดาอกตัญญูไร้ศีลธรรมต่างคนต่างก็ทำตามที่ตนเองเห็นชอบและยังดูหมิ่นพระวจนะปฏิเสธคำตักเตือนที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดเหตุเพราะรู้อยู่แก่ใจตนเองดีว่าหลายครั้งหลายคราที่ยังหันใจไปพัวพันกับการงานของเนื้อหนังทำบาปซ้อนบาปต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงกำจัดเชื้อบาปชั่วทั้งสิ้นที่ยังเกาะแน่นในจิตใจของพระองค์หลายออกไปให้หมดสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแพทย์ของข้าพงหลายและร่างกายของข้าพงทุกๆคนก็เป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอฤทธิ์พระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ไหลเวียนเข้าไปในทุกๆส่วนของร่างกายขอทรงทำลายวิญญาณแห่งความเจ็บป่วยทุกตัวตนที่แฝงตัวอยู่ในร่างกายของข้าพงหลายข้าแต่พระเจ้าขอให้ระบบการทำงานของอวัยวะทุกๆส่วนในร่างกายซึ่งพระองค์ทรงสร้างไว้นั้นกลับสู่สภาพดี และขอให้ข้าพงหลายทุกๆคนรับการพลิกฟื้นและรับการเจิมด้วยไฟเพื่อก่อให้เกิดเป็นการฟื้นฟูในฝ่ายวิญญาณข้าแต่พระเจ้าขอทรงประทานถ้อยคำที่ประกอบด้วยความรู้และสติปัญญาพร้อมทั้งสิทธิอำนาจเพื่อให้ข้าพงหลายนำมาใช้ในการสอนในการประกาศเป็นพยานและเพื่อชี้แจงพร้อมทั้งอธิบายให้กับคนมากมายที่ยังสงสัยอยู่นั้นให้เข้าใจในแผนงานแห่งความรอดของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน